Good morning. Good, Good the day today? What day is it? Tuesday. Tuesday, 25th of May. You That's sure awesome. it's the 25th? Two 2021. Yeah. Yeah, going to school now. let am going to get my new lunch box. Uh -huh. Oh. Harry Potter. Harry Potter box. Lunch box. นีดอกหอมโบ๋สวยไได้วพี่น้องสวยกว่าจะสวยบ่สอนุชเ,ยเงยคนนี้ด้วพี่น้องหลุดไง่งยเป็นกลุ่มเป็นพวงเลยอันนี้ลิลลี่นะคะจะคอยหลอกบานกับยาวทรงดูดนี้ดอกสีเหลือง,งน่างามหลุดเออหสวยด้วพี่น้องอืกกอกกอากาศอากาศมีแดดแต่ว่าลมๆเอาจะไปไอ้ยังก็เจะไปอลอสเมนด้วยมึาจะไปจับหยา กตัดนีเตรียมลูกเอากระเขืรลงกระทะว้ายลมหนาวไว้ไว้คือบาดนนองเห็นกุหลับ่อนยากงามเลยไปนอนหาบ้านหลังบ้านต้่นหอบพ่อปี่าปจัดมิ้นไปเร็วๆฮะขำมันไปลงจัดมิ้นกันพี่หน้องงานไปทำกันนี่แหละเมื่อคืนดื่กี่พี่น้องบ่าีดินเหยียบเลยทีจะค้อนกี่มมีเลย ไม่สันช่า n สุดยอด h ลยวัน a ี้แขนหักแขนหักอ่านมีแขนและแฮ็คไม่สู้โรสส์เลย w ิ l l done. บอกให้ลูกภาษาไทยกับเรียนบอกว่าเวลากะปิยามไทยปร right high as well. Yeah, okay, okay. But before I ask you, you say no. Mm, you I must uh, start mind. when you say so wash young. The uh, darling, because uh, <coughs> Nine years old is young enough. Nine years old is not? Yeah, it's like an elder. It's okay, an elder. where okay. on, one from? ไปหรับไปไป,ไป,ไปล่ลงเรีนอย่างนี้ตรงนี้ค้นไปหับไปส่งดีพีนอ,อ่งท้นหนาประตูของลูกครูถึงมือครูเลยนะคะเวลาไปรับก็เหมือนกันโอเคภาษาค่ะไทสบ,บายดีไหมคะสบายดีไหมคะอันเ o you say very good very really good เก่งดีมากด,ดีมากย <Yeah, S 1> ดีมากมาก Um, how about, um, you, are so cute. <laughs> huh? you are so cute? You are so cute. You are so cute. You are so cute. You not so my You are so cute. You are so cute. You are so cute. You are how You are so You are so You are done. See, are You แต่เอาไว้จะดูมาเซ็ค่าค่า for girl and ladies and ครับ for man and boy ย่าค่ะค่ะสบายดีค่ะดีมากค่ะอะไรเปล่าอุ้ยสุบุยอีกันครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีดีไหมสิอุ้ยใส่ถ่านเลย พ่อ k ี e พ i คีโพรคีโพรคีโ o รอีเม่คีโพรคีโพร e ะไรต้ k น e งถแล้วพียงเห e อแล้วอยสาวไทยด้วยนะคุยจากคอยอดันโอเค่าจะว่เอ็นวิดีโออาวิทย์อาวิท e ์ถ่ายฟโตออฟเดอเดอทรีออนเดอะเฟนส์เดีย เขาโอกลูย so ่มันลอยเหรอลวงเหโชคดีกันด้พี่น้องเขารงเรียนแหละ